สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะจะมา test เอฟเฟกต์ Shark Rock You Drive นะครับตัวนี้จะเป็น signature ของผมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็น signature แล้วนะไม่ได้ต่อสัญญาแล้วนะครับเมื่อก่อนผมเคยออกรุ่นนี้กับทาง Shark นะครับแล้วก็ผลิตออกมาทั้งหมด ร้อย ก้อนนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าสินค้าหมดหรือยังนะทุกคนก็ลองติดต่อทาง Shark ดูนะครับเผื่อใครสนใจนะจะเป็นเอฟเฟกต์ High Gain Distortion ฝีมือคนไทยที่เนื้อเสียงดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูปุ่มปรับครับว่ามีอะไรบ้างรูปร่างหน้าตานะครับก็จะเป็นสีสันแบบนี้เลยนะออกแนวสามโทนนะครับมีสีส้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีครีมนะครับแล้วก็เป็นสีชมพูแบบแป๊ดๆเลยนะ knob ปรับก็จะมีสาม knob ครับมีหนึ่ง toggle switch นะ level ครับดังเบาของเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็โทนครับทุ้มแหลมครับแล้วก็ drive ครับค่าความแตกความรุนแรงของเอฟเฟกต์นะครับหนึ่ง toggle switch ครับปัดขึ้นปัดลงนะครับมีร็อกกับ heavy นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูงานสีนะครับนี่คือข้างหน้านะดูข้างๆครับนี่เห็นไหมไล่เฉดสีแบบเท่ๆเลยอ่ะข้างๆอีกข้างหนึ่งครับอ่ะดูแนวนี้บ้างนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็เสียบตรงนี้เป็น ดี ซี นะครับเสียบเก้าโวลต์นะอ่านี่ดูข้างๆอ่านี่เท่เลยครับ Shark Rock You Drive ครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test เสียงกันเลยครับกีตาร์ที่ใช้ test จะเป็น Fender American Standard ครับมาเสียง clean ก่อนครับอ่า Fender American Standard นะเสียง clean ใส่ reverb บางๆนะครับทีนี้นะฮะมาที่เสียงแตก Shark Rock You Drive กันเลยนะครับ อ่านี้ผมจะตั้งไว้แฟลตนะครับทั้งปุ่ม drive แล้วก็ปุ่มโทนนะครับแล้วก็ toggle switch เนี่ยจะปัดลงนะครับมาที่โหมดล็อกนะส่วน volume ก็จะ balance กับเสียง clean นะ จะเห็นชัดเลยว่าเสียง low เนี่ยมันจะลงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับปุ่มโทนขึ้นมาหน่อยนะ ผมขอขยื่นมาแถวนี้นะบังนิ้วหมดเลยครับ อ่ะทีนี้ผมจะลองไล่ปุ่มโทนดูก่อนปิดโทนสุดนะครับอ่ะว่าเป็นไง อ่ะแน่นอนครับทุ้มๆมาเลย ค่อยๆเปิดมานะ อันนี้คือโทนสุดนะครับ อ่ะผมจะตั้งโทนกลับมาที่แถวแถวบ่ายสองแล้วกันนะครับแล้วก็ไล่ปุ่ม gain นะครับปิด gain สุดก่อน อ่านี้ผมปรับ gain สุดนะครับ ผมจะตั้งแถวบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ toggle switch นะครับ ตอนนี้มันเป็นโหมดล็อกอยู่ ปัดขึ้นนะให้เป็น heavy นะครับ ซึ่งพอปัดโหมดล็อกมา heavy นะ เสียงมันไม่ได้โดดมากนะครับ มันจะเพิ่มพวกเนื้อเสียงพวก presence ความชัดของเสียงอะไรประมาณนี้ อ่าพอกลับไปที่โหมดล็อกนะ ลองดูอีกที อ่าเห็นไหมมันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ พอปัดมาที่ Heavy ความคมชัดของโน้ตมันเพิ่มขึ้นนะ อ่าและนี่ก็คือ เอฟเฟกต์ Shark Rock You Drive ครับประมาณนี้ฮะ และนี่แหละครับหนึ่งใน Signature ผมที่เมื่อก่อนเคยทำร่วมกับแบรนด์ Shark นะครับสำหรับ Shark Rock You Drive TeTae Rock You Signature นะครับประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ